ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ 7:52 นาทีครับ เมื่อเช้านี้ ตื่นแต่เช้านะครับ ก่อนออกมาทำงานนะครับ มีโอกาสได้จับ shiny 1ตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่หน้าจอ <laughs> หลักของผมก่อนนะครับ เดี๋ยว จะย้อนกลับไปให้ดูนะครับผมบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมได้ทันนะครับผม ตอนนี้จับวันลิกกี้ก่อนครับ โอ้โห 1,000 กับ 26เลยครับ เก็บไว้เทรดนะครับตัวนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เจ้าโปชิเอนาครับ มันก็อ่านว่าโปชิเอนานะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนไทยอะเนาะ อะไรที่มีสระอาแล้วใส่ไม้เอกให้หมดเลยครับผม โดยธรรมชาตินะครับ <laughs> โอ้โห เอาละครับ โปชิเอนาครับผม เจ้าสกังมาแล้วครับผม สกังผู้นะครับ โอ้ จับไปก่อนครับตอนนี้ ก็ขอสวัสดีนะครับ เช้าๆนะครับ ของวันพฤหัสบดีนะครับ สถานการณ์ปกตินะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ นะครับผม การ์ดเกมนะครับ ปิกาจู นะครับ ฉลองครบรอบ 25 ปีนะครับผมมีอีก 1 ปึ้งนะครับ รวมถึง promo card ด้วยนะครับ อีก 2 ใบนะ promo card อีก 2 ใบ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ขอให้ได้อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่แก๊งล็อกเก็ตนะครับผม <laughs> โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า หน้าจอ เมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลย นี่ละครับมาแล้วครับ เมื่อตอนเช้าประมาณสัก <laughs> ตี 4ครับ 51 นาทีครับ มี shiny ครับโปชิเอนานะครับ เจ้าตัวเมื่อกี้นี่เองนะครับผมโปชิเอนานะครับ เจ้า หมานะครับภูชานนะครับ เป็นหมาป่าใช่ไหมเขาเรียกหมาป่าหรือหมาจิ้งจอกนะเป็นหมาป่านะครับ หมานะครับสีทอง สวยงามเลยครับ เป็นทองของ shiny นะครับผม เจ้า shiny หมาป่านั่นเองนะครับ โอ้โหอย่างสวยครับแต่ CP เนี่ยนะครับ น้อยเป็นนิดนะครับ เอาละครับสุดท้ายก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แม้ CP จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ IV นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม <laughs> อย่างน้อยครับ ก็โอเคครับ อย่างน้อยก็คือ shiny นะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่สวยหรูเท่าไหร่นะครับ ส่วนฟักไข่นะครับผมนี่ครับอยู่ที่ 1.8 กิโลแล้วนะกะว่าเช้านี้นะครับจะได้ เปิดคลิปฟักไข่ให้เพื่อนๆรับชมนะ แต่ปรากฏว่าแม่มันยังไม่ได้นะครับ มันขาดอีกประมาณเกือบครึ่งกิโลนะครึ่งกิโลกว่าๆนะอ่ะ700 เมตร 600 เมตรประมาณนี้นะครับผมกะจะฟักไข่อีกสัก1ชุดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับ ก็ยังไม่ได้ครับผมได้แค่ shiny นะครับ เจ้า มานะโปชิเอนานะครับ มาอวดกันเฉยๆนะครับ ผมขออนุญาตลาไปก่อนเลยเช้านี้นะครับ แหมกำลังเบอร์ครับผมแล้วก็สรุปก็คือมีตัวมาโชว์แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวจากการฟักไข่ยังไม่มีนะ เดี๋ยวดูกันว่าเย็นๆจะมีอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปก่อนครับ เช้านี้ 8:28 นาทีแล้ว สวัสดีครับ